สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ จะมาวันนี้จะมาทำเค้กหม้อหุงข้าวนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อน ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นะคะ มีเนย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ มีน้ำตาลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แบ่งเป็นสองถ้วย ถ้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ กับอีกถ้วยหนึ่งสามสิบ กรัมนะคะ มีไข่ไก่ ไข่ไก่ทั้งหมด สี่ฟองนะคะ มีผงฟูใช้ ช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลา ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ แรกนะคะ ไข่เมื่อกี้ที่เรา ทั้งหมดสี่ใบนะคะ ก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน ดับต่อไปก็เอาเนยนะคะ เนยสดที่เราชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะคะ เตรียม ผสม ตีเนยก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ตีเนื้อจนได้เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ปริมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสามก่อน แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่จนหมด ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า น้ำตาลจะละลายเข้ากับเนยเข้ากันดี เมื่อเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ไข่แดงนะคะ จริงๆต้องใส่ทีละใบ แต่ว่ามันแตกใส่พร้อมกันไปเลย เสร็จแล้วเติมกลิ่นวานิลานะคะ ดับกลิ่นคาวไข่ ปริมาณตามชอบนะคะ ชอบ หอมก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้ใส่ไปหนึ่งช้อนชานะคะ ตีไข่ขาวนะคะ ก็ใส่ไข่ขาว ตีกับน้ำตาลนะคะ แต่ว่าเราตีไข่ขาวให้ เข้ากันก่อน เติมน้ำตาลนะคะ สามสิบ กรัม ส่วนที่เหลือ ตีกับไข่ขาวให้เข้ากันค่ะ ถัดไปก็เป็น ใส่แป้งนะคะที่เราร่อนไว้แล้วสามรอบค่ะ แป้งนี้ผสมผงฟู หนึ่งช้อนชาไปแล้วนะคะแบ่ง ใส่เป็นสามรอบ ผสมแป้งเข้ากันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาไข่ขาวที่เราผสมกับน้ำตาลเข้า กันดีแล้วเมื่อกี้นะคะมาใส่ เมื่อเราผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เตรียมหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวเป็นหม้อหุงข้าวอ่าอันนี้นะคะข้างในก็ใส่ เนยขาวนะคะกันติด ไว้นะคะให้รอบ เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมที่ได้ ใส่หม้อเลยค่ะ ใส่แป้งเข้าไปในหม้อก็เขย่าเขย่าให้เนื้อมันอ่าหน้าเรียบเรียบนิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็คงจะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ พร้อม ขอโทษค่ะ แล้วก็กด ก็เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆนะคะเราจะมาติดตามว่าเค้กหม้อหุงข้าวที่เราทำไปเมื่อกี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ปิ้งขนมปัง พันสามร้อยสามสิบสาม บาท ปิ้งออกมาแล้วดูขนมปังเป็นรูป ซี เอฟ ซี เชลซี เป็นก๋วยเตี๋ยวนักกีฬาเพื่อคุณความ
ได้แล้ว
ทีมชาติจะแต่ว่า คุณเหนื่อยอย่างนี้แต่คุณมีรายได้เท่าไหร่เป็นร้อยเท่าคุณแต่คุณมอบความสุขให้พี่น้องชาวไทย
ได้แล้วนะคะเค้ก หม้อหุงข้าวแต่ว่าเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะพอดีหม้อหุงข้าวมันไม่สามารถกดทำอาหารได้มันอยู่ตรงช่องอุ่นตลอดเวลาก็เลยเอาไปเข้าเตาอบนะคะยี่สิบนาทีก็จะได้ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ เป็นวิธีทำซอสส้มนะคะเรามาดูส่วนผสมก็จะมีน้ำสะอาดสามร้อยกรัมนะคะมี น้ำส้มซันควิกนะคะ เจ็ดสิบห้ากรัม น้ำตาลทราย เก้าสิบกรัมนะคะแป้งกวนไส้ ยี่สิบห้ากรัมนะคะแป้งกวนไส้ก็จะเป็นถุงแบบนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีเนยสด นะคะหั่นเล็กๆไว้ยี่สิบห้ากรัมค่ะต่อไปก็จะเป็นวิธีทำเราผสมทุกอย่างยกเว้นเนยสด เข้าด้วยกันนะคะ อ๋อลืมบอกถ้า มีสีด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการให้สีเข้มขึ้นก็จะใส่สีส้มเข้าไป แล้วก็ใส่ พริก น้ำตาล แป้ง ใส่ไปเลย แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน นำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนมาแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำเชื่อมประมาณนี้ ออกมาคนรอเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ เนย ในส่วนส่วนที่เหลือนะคะ ต่อไป แล้วคนให้เนยละลาย รอให้เย็นนิดนึง แล้วค่อยเอาไปราดเค้ก ได้เค้กส้ม หน้าตา แบบนี้ ปึ๊บ